สวัสดีมิตรรักแฟน Jujutsu Kaisen ทุกท่านนะครับผมวันนี้นะเดี๋ยวมาทำการรีวิวเป็นทางด้านของอ่าคาชิโมะมันชื่ออะไรนะคาชิโมะฮาจิเมะใช่ไหมเขาเรียกว่าฮา อ่าฮาจิเมะแล้วกันอ่ะเดี๋ยวมาทำการรีวิวเป็นทางด้านของฮาจิเมะนะซึ่งเป็นตัวละครอ่า damage ดี พี เอส ที่ค่อนข้างดีมากแต่ว่าใน meta เนี่ยมันก็ไม่ได้เก่งเพราะว่าโดนโทจิคุมกำเนิดนั่นเองนะซึ่งถ้าตามมังงะเนี่ยมันก็จะเป็นทางด้านของตัวละครที่มี speed ไวที่สุดนะแล้วก็ตายไวที่สุดด้วย <laughs> ตายไวที่สุดตอนสู้กับสุคุนะนะคือแบบเปี้ยงเดียวจอดนะนี้ก็อ่ะเดี๋ยวนี้จะมาทำการรีวิวกันแล้วก็เป็น skill คร่าวๆถามว่าคุ้มค่าแก่การสุ่มไหมก็บอกก่อนว่าไม่คุ้มตัวละครเนี่ยไม่คุ้มข้ามได้เลยนะเพราะว่าจุดสูงสุดเนี่ยของทางเกมตอนนี้นะถ้าเอาเฉพาะทีมหลักนะก็ต้องมีโทจิพ่วงอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยและอีกอย่างคือฮาจิเมะเนี่ยเหมือนจะไม่มีตายเกิดมั้งถ้าจำไม่ผิดนะก็ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวละครที่เราควรเอาเนี่ยก็คือทางด้านของโทจิใครจะสุ่มฮาจิเมะก็ได้ก็คือสุ่มเนี่ยสุ่มเอาแค่ตัวละครแล้วก็แบบอาจจะเอาตรงเนี้ยเอาไปทำโทจิก็ได้ประมาณนี้หรือไม่ก็ใครชอบฮาจิเมะก็สามารถทำได้เพราะว่าเวอร์ชันเนี้ยมันใช้งบค่อนข้างน้อยในการทำตัวละครอยู่แล้วนะนี่ก็ถือว่าเล่นได้ชิวๆอยู่แล้วอ่ะก็ก่อนที่จะไปดูเนื้อหาฝากไปดูวิธีการดาวน์โหลดก็สมัครของตัวเกม x7game ก่อนนะครับผมโอเคไป อ่ะหลังจากกดลิงก์ใต้คลิปเป็นที่เรียบร้อยนะเราต้องทำการโหลดของตัวเกม x7game ก่อนนะก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยใครเป็น iOS สามารถโหลดของ iOS ได้ใครเป็น Android สามารถโหลดของ Android ได้นะนี้หลังจากทำการโหลดเสร็จเราก็กดเข้าไปล็อกอินอะไรให้เรียบร้อยในแอปนะแล้วก็พิมพ์ชื่อเกมไป Jujutsu Kaisen Zero Realm Front ซึ่งอันเนี้ยมันจะมีอยู่สองตัวเกมเวอร์ชันแรกสุดเนี่ยคือเวอร์ชันที่น่าจะลดประมาณ สี่สิบห้าหรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อันเนี้ยเป็นเวอร์ชันล่าสุดต้องดูด้วยนะว่าเป็นลด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ถึงจะใช่เวอร์ชันที่เขาเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะนี้อ่ะโอเค อ่ะหลังจากกดเข้าเกมมานะก็ต้องทำการล็อกอินเข้าอ่าเข้าเกมก่อนก็ให้กดข้างล่างนะเป็นทางด้านของลงชื่อเขาใช้ลงทะเบียนด้วยอีเมลนะกดหนึ่งครั้งปุ๊บใส่อีเมลของเราเข้าไปแล้วก็กดทางด้านของการรับรหัสรหัสหกตัวจะถูกส่งไปในอีเมลเราไปก๊อปรหัสหกตัวมาแล้วก็กดกรอกรหัสกดเข้าสู่ระบบแล้วก็กดติ๊กถูกตรงนี้เพื่อเป็นการยอมรับเงื่อนไขของทางตัวเกมปกติแล้วก็เลือกเซิร์ฟเวอร์ลงได้ตามปกตินะครับผม อ่ะหลังจากดูวิธีการดาวน์โหลดก็สมัครเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะมาเดี๋ยวเรามาดูการทางด้านของ skill ตัวละครก่อนนะก็อันนี้คือตัว test ผมมีอยู่สามดาวนั่นเองนะอ่ะดีไซน์ตัวละครจะเป็นประมาณนี้เอาจริงเนี่ยสีอ่าสีในมังงะแบบ เป๊ะๆเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันมีออกมาอย่างส่วนมากมันน่าจะเป็นแบบหน้าปกหรืออะไรประมาณนั้นมั้งอ่ะดีไซน์น่าจะเป็นประมาณเนี้ยตัวละครไม่มี skin นะตัวละครนี้อ่ะมาเดี๋ยวเรามาดูทางด้านของ skill แรกกันก่อนเดี๋ยวผมขอเปิด จี พี ที แป๊บหนึ่ง อ่ะ มาทางด้านของ skill ที่หนึ่งนะ เอ่อ พลังแห่งรากเหลยเจอ มันแปลมาเป็นอย่างนี้เลยเหรอ มันได้เป็นตัวละครฝั่งจากพวกจีนหรืออะไรพวกนี้ปะน่าจะทำนองนั้นอ่ะ skill ก็คือ เดี๋ยวนะ สร้างความเสียหายศัตรูทุกตัว สร้างความเสียหายเวท เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีของตน และมอบ buff ประจุบวกแต่ละเป้าหมาย หนึ่งถึงสาม ชั้น อันนี้คือ skill หนึ่งนะ คือเลเวลหนึ่งก่อนนี้อ่ะ เลเวลสองเนี่ยเพิ่ม damage เป็น ร้อยแปดเปอร์เซ็นต์แล้วก็มีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ในการมอบบวก หนึ่ง ชั้นของประจุบวกเพิ่มให้กับเป้าหมายแต่ละตัว แล้วก็เลเวลสามคือ damage เพิ่มเป็น ร้อยยี่สิบแปด แล้วก็หากก่อนโจมตีเนี่ยตัวละครมีประจุลบ ความเสียหายของ skill นี้จะเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ต่อชั้นประจุลบนั่นเองนะ ซึ่งถัดไปเป็นทางด้านของอ่า passive ข้างล่างนี้ตรงนี้นะ อ่าประจุบวกเนี่ยลดพลังโจมตีของเป้าหมาย สามเปอร์เซ็นต์ต่อชั้น แล้วก็เมื่อจบ turn เนี่ยจะล้าง หนึ่ง อันของเป้าหมายออก แล้วก็ทุกชั้นเนี่ยทุกชั้นที่ถูกล้างจะสร้างความเสียหายเวท สิบแปดเปอร์เซ็นต์สูงสุดคือ สิบแปด ชั้นนั่นเองนะ ก็ turn หนึ่งเนี่ยมันจะมีโอกาสประมาณสาอ่ามันจะเพิ่มประจุบวกประมาณ สามถึงสี่ ขั้นประมาณนี้ได้ เต็มที่ก็น่าจะประมาณ สี่ ขั้นนะ หรือไม่ก็อาจจะมีมากกว่านั้น เดี๋ยวต้องอ่าน skill ไปเรื่อยก่อนนี้อ่ะ แล้วก็ อ่าหนึ่งต่อ turn เนี่ยเมื่อจบ turn ก็ลบล้างไปหนึ่ง stack เนาะ แล้วก็สร้างความเสียหายไปแปดอ่าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ต้องบอกก่อนว่าตัวละครมันอ่ะเป็นตัวละครสร้าง True Damage นั่นเองนะ ถามว่าเก่งไหมมันก็เก่ง แต่ว่ามันก็โดนโทจิคุงกำเนิดอยู่ดีนั่นแหละนี่อ่ะ แล้วก็ อ่าถัดไปเป็นทางด้านของ skill ที่สองอันนี้เป็น ulti นั่นเองนะเอ่อเคนงูเหลย <laughs> เทพเทพอ่าเทพสายฟ้าผู้พิทักษ์อ่ะมันจะแปลอีกอันนึงก็คือเทพสายฟ้าผู้พิทักษ์ประมาณนี้อ่า skill ก็คืออ่า skill หนึ่งเนี่ยสร้างความเลือกโจมตีศัตรูหนึ่งตัวที่มีประจุบวกมากที่สุดนะก็คือตัวไหนที่มีประจุบวกมากสุดเนี่ยก็ตีตัวนั้น ตัวละครมันเลยแบบ ผมคิดว่ามันเลยแบบไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เพราะว่ามันโจมตีแบบเหมือนสุ่มตัวละครอ่ะเออประมาณนั้นอ่ะแล้วก็ถ้าศัตรูเนี่ยไม่มีประจุอ่าไม่มีประจุบวกเลยจะสุ่มเป้าหมายนั่นเองนะสร้างความเสียหาย สองร้อยเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ของอ่าของพลังโจมตีอ่าแล้วก็หากศัตรูเนี่ยมีสถานะลบพลังชีวิตตัวเองก็คือเลือดหายเนี่ยจะได้รับทางด้านของความเสียหายจริงเพิ่มขึ้นอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของเลือดหายที่หายไปนั่นเองนะประมาณนี้ อ่าลบเดี๋ยวนะลบพลังชีวิตตัวเองเลือดเดี๋ยวนะลบพลังชีวิตตัวเองเลือดหายผมไม่แน่ใจว่ามันเป็น passive อ่ามันเป็นสถานะหรือไม่ก็ถ้าศัตรูเลือดน้อยเนี่ยมันจะยิ่งโดน damage แรงประมาณนั้นทำนองนั้นอ่ะ เลเวลสองเนี่ยคือสร้างความเสียหายเวทสามหกแปดเพิ่ม damage จริงเนี่ยเป็นห้าสิบแล้วก็เลเวลสามคือเพิ่มอ่า damage เนี่ยเป็นสี่ร้อยสามสิบแปดแล้วก็ความเสียหายจริงเนี่ยเป็นหกสิบแล้วก็ อ่าผู้ใช้เดี๋ยวนะถ้าผู้ใช้เนี่ยมีสถานะประจุลบจะลบหนึ่งชั้นของประจุบวกจากเป้าหมายต่อหนึ่งชั้นของประจุลบ การลบนี้จะสร้าง damage เวท สิบแปดเปอร์เซ็นต์ต่อชั้นที่ลบและกลายเป็น damage จริงก็คือถ้าตัวเรามีประจุลบหนึ่ง stack ศัตรูมีประจุบวกหนึ่ง stack มันจะทำการเหมือนหักล้างกันประมาณนี้แล้วก็สร้างความเสียหายใส่ศัตรูเพิ่มประมาณนี้อ่ะก็คือไม่ต้องรอจบ turn ก็โดน damage เพิ่ม สิบแปดเปอร์เซ็นต์ประมาณนี้แล้วก็ถัดไปเป็นทางด้านของ passive ของ ยู อาร์ เอ่อ skill นี้ก็คือแคว้นสายฟ้าพิทักษ์เอ่อเอฟเฟกเมื่อเริ่มการต่อสู้เนี่ยจะสร้างสนามสายฟ้าเดี๋ยวเข้าเกมไปเดี๋ยวจะเห็น ในพื้นที่ศัตรูนานสี่ turn แล้วก็หากศัตรูเนี่ยมีสถานะประจุบวกอยู่เนี่ยพวกเมื่อพวกเขาโจมตีหรือโดนโจมตีตัวละครนี้จะ เอ่อตัวละครนี้หรือ skill จากตัวนี้ ออกก็คือ skill ของฮาจิเมะเนี่ยมันจะมีโอกาส สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำการ stun เหนี่ยวนำไฟฟ้าแล้วก็ทำให้แถวหลังของเป้าหมายเนี่ยมีโอกาสสูงขึ้นในการโดนนั่นเองนะประมาณนี้ แล้วก็ถ้าเป็นขั้นที่สองเนี่ย ติดประจุบวกหนึ่งชั้นให้กับศัตรูน่าจะ อืมน่าจะทุกครั้งหรือเปล่านี้ไม่แน่ใจอันนี้น่าจะเมื่อโดนโจมตีหรือว่าเมื่อเริ่ม turn ประมาณเนี้ยอะแล้วก็เลเวลสามเนี่ยเมื่อจบ turn เนี่ยหากสนามมีทางด้านของอ่ามันมันเขียนไม่แน่ใจว่าคืออะไรเหมือนกันอ่าอัตราติดสถานะเพิ่มขึ้นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกครั้งที่ตัวละครใช้ skill หากสนามยังอยู่เนี่ยจะกระตุ้นหนึ่งครั้งแรงขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ มันแปลเหมือนแปลไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะแต่ว่าอ่ะเป็นสนามที่ช่วยเพิ่ม damage ให้กับฮาจิเมะนั่นแหละประมาณนั้นอ่ะถัดไปเป็นทางด้านของ passive อันนี้ก็เป็นทางด้านของการเพิ่มพลังเอ่อเพิ่ม เอช พี สี่ เอ้ยเพิ่มพลังโจมตี สี่สิบ เอช พี ยี่สิบ แล้วก็ความเสียหายอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้ ถัดไปเป็นทางด้านของอันนี้ถ้าจำไม่ผิดมันน่าจะเป็นเทพสายฟ้าหรืออสูรมายาอะไรสักอย่างประมาณนั้นอ่ะ skill มันเขียนว่าอสูรมายาเอ่อเอฟเฟกต์ก็คือเมื่อเริ่มการต่อสู้เนี่ยตัวละครนี้จะได้รับทางด้านของประจุลบหนึ่งชั้นนั่นเองนะแล้วก็ทุกครั้งที่ เอช พี เนี่ยลดลง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากค่ามากที่สุดเนี่ยจะเพิ่ม damage จะเพิ่ม damage จริง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อ เอช พี ที่หายไปเนี่ยนะทุกๆอ่าทุกๆ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เอช พี ทุกๆ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เอช พี ที่ลดลงจากค่ามากที่สุดจะเพิ่ม damage จริง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อ เอช พี ที่หายไปเฮ้ยอันนี้ถือว่าดีมันเขียนถูกเปล่าวะ เดี๋ยวนะ เอช พี ลด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ได้ damage สิบแปดเหรอเอ้ยทำไมมันได้เยอะจังแล้วก็ถ้าเป็นเลเวลสองเนี่ยอ่าเมื่อใช้ skill ลากสายฟ้าเนี่ยจะสร้างความเสียหายจริงเพิ่มเติมเท่ากับ เอช พี สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ที่หายไปแล้วก็เพิ่มประจุลบหนึ่งชั้นแล้วก็ถ้าเป็นเลเวลสามเนี่ยในการเคลื่อนไหวครั้งแรกของแต่ละรอบเนี่ยหาก เอช พี มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะทำการลด เอช พี ตัวเอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือตัวละครฮาจิเมะเนี่ยยิ่งเลือดน้อยก็ยิ่งตีแรงด้วยประมาณนี้อ่าแล้วก็แล้วเข้าสู่สถานะร่างอสูรมายาเป็นเวลาสี่ turn ถ้า เอช พี น้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะไม่เกิดผลนี้ใช้ได้หนึ่งครั้งต่อการต่อสู้โอเคแล้วก็ในสถานะอสูรมายาเนี่ยหากได้รับการ heal จะโดนจะโจมตีศัตรูแบบสุ่มหนึ่งตัว damage นี้จะเท่ากับอ่า damage ของการ heal ประมาณนี้แล้วก็ทางด้านของ passive อันข้างล่างมันจะมีทางด้านของประจุลบประจุลบเนี่ยก็คือเพิ่ม damage เวท สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โจมตีศัตรูที่มีประจุบวกจะสร้าง damage จริงเท่ากับ เอช พี ที่หายไปของคู่ต่อสู้สูงสุดคือสามชั้นอ่าสูงสุดคือสิบแปด stack เออก็เท่ากับว่า damage น่าจะเพิ่มได้ค่อนข้างเยอะพอสมควรแล้วก็ skill ร่างอสูรมายาเนี่ยก็คือถ้าเราอยู่ใน skill ร่างอสูรมายา พลังโจมตีบวกสามสิบอัตราคีบวกห้าสิบแล้วก็ทุก turn เนี่ยจะทำการลด เอช พี ตัวเอง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าไม่ทำให้ถึงตายนั่นเองนะก็คือถ้าสมมติเราเลือดเหลือแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ โดนลด สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เราก็จะเหลือแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้อ่ะแล้วก็ทำการต้านทาน damage โดยตรงต้านทานสถานะ debuff แล้วก็ต้านทานควบคุมตัวละครจะไม่โดน True Damage จะไม่โดน debuff และไม่โดนสถานะควบคุมต่างๆประมาณนี้แต่ว่าจากที่อ่านมาเนี่ยตัวละครไม่มีการตายนะเพราะฉะนั้นแล้วก็ถ้าโดน damage ก็ถือว่าตุยเหมือนกันนั่นแหละประมาณนั้นอ่ะถัดไปเป็นทางด้านของอาวุธ สามสิบ อ่าอาวุธของมันเนี่ยถ้าเป็นเลเวลหนึ่งเนี่ยทุกอ่าทุกสิ้นสุด turn เนี่ยจะเพิ่มประจุลบหนึ่งชั้นให้กับตัวเอง แล้วก็เมื่ออ่าถ้าเป็นเลเวลสองเนี่ยถ้า เอช พี เนี่ยลดลงหรือต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครั้งแรกเนี่ยจะได้รับทางด้านของประจุลบเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งถึงสาม ชั้นนั่นเองนะ อันนี้มันได้เป็นการสุ่มนะ หนึ่งถึงสาม ชั้นไม่แน่ใจเหมือนกัน เดี๋ยวนะเมื่อเออประมาณนั้นอ่ะแล้วก็ถ้าเป็นเลเวลสามเนี่ยทุกหนึ่งชั้นของประจุลบเนี่ยทำการเพิ่ม critical damage ห้าเปอร์เซ็นต์ประจุลบน่าจะได้ประมาณ สิบแปด stack ป่ะน่าจะประมาณเนี้ยก็คูณเข้าไปเอาประมาณนี้ ตัวละครเป็นตัวละคร damage ที่แท้จริงเลยนะ damage แบบ true damage damage เวทแล้วก็เพิ่มคีค่อนข้างเยอะแต่ว่าข้อเสียคือตัวมันโดน ตัวมันต้องทำการลดเลือดทุก turn แล้วก็ ตัวบางไม่มีตายเกิด เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าโดน damage แรงๆเนี่ยก็ถือว่าตายค่อนข้างง่ายอันนี้อ่ะประมาณนี้มาเดี๋ยวเราไปทำการ test กันว่าจะเป็นยังไงเอ่อบอกก่อนว่าตัวละครฮาจิเมะเนี่ยเก่งแค่เฉพาะใน พี วี พี หรือว่า พี วี อี แต่ว่าตีบอสไม่เก่ง เพราะว่าตัวละครมันลดเลือดอะถ้าไม่มีตัวละครคอย heal คอย support อะมันก็ ไม่น่าจะรอด น่าจะโดนบอสตีตาย อีกอย่างคือ skill ไอ้เนี้ย ไอ้ skill passive อันเนี้ยมันน่าจะอยู่ได้แค่ประมาณสี่ turn เนาะตามที่มันบอก เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหลุดจากอันนี้ไปอะ damage มันก็จะลดลงประมาณนี้ผมเลยคิดว่ามันไม่ค่อยเหมาะหรอกการตีบอสอะก็เลยวันเนี้ยไม่ได้เอาตีบอสมาให้ดู แต่ว่าเดี๋ยวเราจะทำการไต่หอคอยแล้วก็ตีกิจกรรมหนึ่งหนึ่งให้ดูอะไม่ใช่กิจกรรมหนึ่งหนึ่งอะอันเนี้ยเป็น อ่าโหมดหนึ่งหนึ่งมาเดี๋ยวนะผมขอตัวออกก่อนเอ่อ โปโปโปอ่ะเดี๋ยวจะให้ดูนะว่ากรณีหนึ่งหนึ่งเนี่ยตัวละครจะเก่งประมาณไหนมา อันเนี้ยเผื่อกิจกรรม พี วี พี หนึ่งหนึ่งด้วยนะอ่ะอันเนี้ยเริ่ม turn มามันจะมีเห็นไหมเมฆสายฟ้า แล้วก็ตัวเนี่ยมันจะเลื่อนลดลงประมาณเนี่ยเห็นไหมเลื่อนลดอีกแล้ว พอถึง turn ปุ๊บ เดี๋ยวต้องรอรอ turn skill ย่อยก่อนมั้ง โอ้ มังกรสายฟ้าไป skill เท่นะเอาจริง skill เท่เนี่ย skill ย่อยตีหมู่แล้วก็อ่าเนี่ยเห็นไหมเลื่อนลดอีกแล้วเลื่อนลดไปเยอะแบบเยอะมากนะ นี่แหละคือข้อเสียตัวมันนะก็คือมันจะ โดนลดเลือดอืมเนี่ยประมาณเนี้ย อ่ะไม่ตายด้วยเหรอ skill ไหนบอกไม่ตายไม่เห็นจะมี skill ไหนบอกว่าเป็นอมตะเลย อ่ะตีไปก่อน โอ้เนี่ยเห็นไหมตายถ้าไม่มี skill ก็คือตาย คือมันจะเป็นทำนองเนี้ยตัวละครมันเลยผมคิดผมเลยบอกว่ามัน เหมือนเป็นตัวละครที่แบบว่าเน้นปิดให้ได้ไวที่สุดถ้าเราไม่ทำสุดเนี่ยมันไม่เก่งอืมอ่ะเดี๋ยวขอโทจิไปก่อนถ้าไม่ทำสุดเนี่ยตัวละครมันไม่เก่งเพราะว่ามันต้องเป็นตัวละครที่เน้นปิดเกมให้ไวที่สุดเพราะว่าเอ่อยิ่งอยู่นานเนี่ย เอช พี ตัวมันเนี่ยก็ยิ่งโดนลดค่อนข้างเยอะมากเพราะฉะนั้นเลยแบบไม่ไม่เหมาะกับ อ่าพวกตีบอสแล้วก็ในกิจกรรมหนึ่งหนึ่งเนี่ยถ้าเราทำสุดเนี่ยผมคิดว่ามันก็น่าจะเก่งแต่ว่าเอาไว้เล่นแบบทีมน่าจะดีกว่าถ้าเล่นแบบทีมอ่ะมันจะมี skill หนึ่งใช่ไหมที่สามารถตีโดน all target ได้แล้วก็มี debuff ใส่คู่ต่อสู้แต่ว่า ulti เนี่ยจะตีแบบสุ่มใส่ศัตรูอ่าใส่ศัตรูถ้าศัตรูเนี่ยมีประจุบวกใช่ไหมมันจะตีใส่ตัวประจุบวกเยอะที่สุดแต่ว่าถ้าไม่มีก็ตีแบบสุ่มแต่ว่าเอาจริงไอการที่ศัตรูมีประจุบวกเนี่ย เยอะๆเนี่ยมันก็เหมือนเป็นการตีสุ่มอยู่ดีเพราะว่าบางทีเราก็ไม่รู้หรอกว่าตัวไหนมันจะมีประจุบวกเยอะสุดประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาทำการ test หอคอยกันว่าจะเป็นยังไงตอนนี้อยู่ชั้น หนึ่งพันหนึ่งร้อย ปล่อยตีรัวๆไว้ยังไม่ได้ทำอะไร มาคือทีมหนึ่งอ่ะผ่านอยู่แล้วมีโทจิผ่านอยู่แล้วเดี๋ยวผมเอาทีมสองเอ่อตัวละครมันเป็นธาตุมืด เอาจริงๆอ่ะช่างช่างช่างมันก่อนเอ่อเอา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  โกโจโกโจนี่ยังได้ใช้อยู่อ่ะ เอาเป็น อันนี้ออกแล้วกันแล้วก็ฮาจิเมะเข้า มาเดี๋ยวมาลองดูกันว่าจะเป็นไงเดี๋ยวให้ดูจากโทจิก่อนแล้วกันดูจากทีมหนึ่งไปก่อนเอาจริงทีมหนึ่งอ่ะกินเวลาไม่เยอะหรอกนิดเดียว จิ้ม อ่ะโกโจอีกฝั่งหนึ่งตาย ulti มาแล้วก็จิ้มคืน ตอนนี้โทจิผมพลังอยู่ที่สามล้านกว่าๆเกือบสี่ล้านแล้วมั้งประมาณนี้ คือเก่งขึ้นอีกระดับหนึ่งนะตอนนี้คือมันมีเมมให้ใส่แล้วแล้วก็ เอ่อมีสัตว์เลี้ยงให้ใส่แล้วด้วย อ่ะมาฮาจิเมะ เปิดมาปุ๊บเห็นไหมมีสนามสายฟ้าอยู่นะแล้วก็ศัตรูเนี่ยติดสายฟ้าเห็นไหมบางตัวติดหนึ่งหนึ่งบางตัวติดสามนะนี่อ่ะตี skill ย่อยโดนทุกตัว คือตัวละครมันอะ damage แรงแล้วก็มี true damage เห็นไหมตีติดคีทุกตัวแล้วก็พอจบ turn เห็นไหมโดน damage เรื่อยๆ เนี่ยเดี๋ยวพอดูจบ turn ปุ๊บศัตรูก็จะโดน true damage อีก บางที damage ก็ดูไม่ค่อยชัดนะว่าไหนมันคือ damage ของตัวอะไรนะ อ่ะเห็นไหมจบปุ๊บโดน damage อ่ะ ulti โดนประมาณนี้ คือตัวละครมันอะเก่งแต่ว่ามันต้องเล่นกับมันเหมือนต้องเล่นกับทีมเฉพาะทางหน่อยก็คือเล่นกับทีมที่มีการตายอย่างโทจิอย่างเงี้ยได้เล่นเล่นได้แล้วก็เล่นกับตัวที่มี heal หน่อยอีกอย่างคือตัวละครมันต้องใส่ดูดเลือดด้วย ผมจำไม่ได้ว่ามันมีดูดเลือดของสายเวทหรือเปล่า อ่ะตี all target โป๊ะ ศัตรูเนี่ยจะเนี่ยไอสถานะม่วงๆเนี่ยคือประจุบวกนะนี่ประมาณนี้ ตีเห็นไหมมันคือติดคีแบบแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะตัวละครน่ะเนี่ย แล้วก็ไอสถานะเนี่ยที่มันเป็นวงแหวนเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นสถานะอ่าอสูรมายาของมันนะเอาจริงมันควรจะทำดีไซน์ให้มันแปลงไปเหมือนกับยูรุสึ คือถ้าในมังงะ ดีไซน์ตัวละครมันอาจจะเปลี่ยนนิดนึงประมาณนี้ แต่ว่าในเกมเขาแบบอาจจะเอาแค่กองไว้ข้างหลังเหมือนกองสายฟ้าไว้ข้างหลังแค่นั้นพอแต่เอาจริงผมคิดว่าทำเป็น ทำตามมังงะน่าจะโอเค แต่ว่าไม่แต่ว่าอาจจะมีเวอร์ชันสองนะแค่อาจจะนะอาจจะเฉยถ้าเกมเขาอยากทำนะเวอร์ชันสองอันนี้อาจจะเป็นแบบดีไซน์แรกตอนสู้กับคินจิหรืออะไรประมาณเนี้ยแล้วก็ เดี๋ยวดีไซน์สองอ่ะอาจจะมาตอนสู้กับเป็นเหมือนสู้กับซูคุนะหรืออะไรประมาณนี้นะอันนี้แค่เป็นการคาดเดานะเพราะว่าไม่ได้รู้เนื้อหาของตัวเกมอยู่แล้ว มา โอ้ ตีเข้าไป ตีเข้าไป แต่แต่ข้อดีคือมันตีหมู่ค่อนข้างดีนะ ทำให้ศัตรูติดหมู่แล้วก็ตี skill ย่อยเนี่ยเป็นตีหมู่เห็นไหมตีหมู่เห็นไหมโดนถือว่าลดเยอะอยู่นะเนี่ยประมาณเนี้ย คือผมว่ากิจกรรมหนึ่งหนึ่งอ่ะมันก็ไม่เก่งหรอกผมว่าน่าจะเก่งกิจกรรมห้าห้ามากกว่านะตัวละคร ตีบอสไม่เก่งตีบอสไม่เก่งกิจกรรมหนึ่งหนึ่งอ่ะผมคิดว่ามันก็ไม่ค่อยมันอาจจะพอถูไถได้กลางๆประมาณเนี้ยแต่ว่าที่เก่งอ่ะน่าจะเป็นกิจกรรมแบบทีมสามทีมหกอะไรประมาณเนี้ยน่าจะเอ้ยทีมสามทีมห้าน่าจะโอเคอยู่ อ่ะตีไปก่อน ไม่แน่ใจว่านี่มันเหลือสามถือสามรอบป่ะเนี่ยสามหรือสองรอบสักอย่าง แม้ติดหนึ่ง stack สอง stack สาม stack นะ อย่างที่มันบอกเป็นการสุ่ม อ่ะตีไป โป๊ะ ตีไปอีก รัวๆไป เนี่ยเห็นไหมตี ตีหมูแรงมากนะเนี่ย ถือว่า damage ไหลดีอยู่นะ แต่ว่าข้อเสียคือตัวมันไม่มีตายเกิดอะแค่นั้นแหละ ถ้าตัวมันมีตายเกิดอะผมคิดว่ามันจะดี มีตายเกิดมีอมตะเหมือนตัวละครอื่นๆแบบสมัยใหม่น่าจะดี แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าฮาจิเมะเนี่ยมันเป็นตัวละคร ยู อาร์ ตัวแรกๆเลยมั้งที่เข้า global นะ ที่จริงเซิร์ฟเนี่ยมันก็ควรจะเอาเข้ามาเป็นตัวแรกๆแหละ พอจะขายได้ แต่ว่าพอมันเอาตัวเก่งๆอ่ะมาเข้าแรกๆอ่ะ มันเลยทำให้ตัวละครหลายๆตัวมันแบบดู drop ลงไปหน่อยนะ เพราะว่า มันเอาเข้ามาทีหลังอ่ะ มันก็ไม่ได้อัปเกรดตัวละครให้เก่งขึ้นเหมือนกันประมาณนั้น อ่ะตีไปก่อน แต่ว่าถ้ามีเวอร์ชันสองอ่ะ น่า น่าจะ น่าจะพอเล่นได้อยู่นะ อ่ะ ตีไป คือทุกตัวละครน่ะ จากที่ดูอ่ะ พอมาเป็นเวอร์ชันสองอ่ะ มันก็แปลกไปค่อนข้างเยอะอยู่อ่ะ อย่างเมงูมิอย่างเงี้ย เรายังไม่เจอ เรายังไม่เห็นเมงูมิแบบร่างกลางอาณาเขตอ่ะ มันน่าจะ มันน่าจะมีแหละ เอาจริงเกมเนี่ยตัวละครที่กลางอาณาเขตได้อ่ะ มันมีค่อนข้างน้อย แล้วก็ตัวละครที่กลางอาณาเขตที่เปลี่ยน map อ่ะ มีแค่สองตัวคือ โกโจนักเรียนกับซูคุนะร่าง อันเนี้ยร่าง ร่างยูจิประมาณนี้ แล้วก็มันจะมีอย่างยูตะเงี้ยกลางอาณาเขตมันก็เป็นแค่พื้นตรงตัวมัน คินจิกลางอาณาเขตมันก็เป็นแค่ตรงฝั่งของเราประมาณนี้ แล้วก็อย่าง ยูรุสุเนี่ย อันติ อันติไม่แน่ใจ อันติมันไม่แน่ใจว่าเป็นอาณาเขตด้วยหรือเปล่านะ อ่ะ ตีไปก่อน อ่ะ ฮาจิเมะมันตายไปแล้วดีกว่า ไม่แน่ใจว่ามันตายหรือมัน หรือว่าผมเล่นจนครบแล้วก็ไม่รู้นะ น่าจะครบแล้วปะโอเค ครบแล้วอันนี้ อ่ะ ประมาณนี้ เดี๋ยวขอรับของกันนะ ปล่อยตีไว้ค่อนข้างเยอะอยู่ อ่ะ สรุปให้นะสำหรับทางด้านของตัวละครฮาจิเมะ อ่า ถ้าจะเอาไว้แบบใช้งาน ผมคิดว่าข้ามได้ เราไปรอทำตัวละครอื่นน่าจะดีกว่า แต่ว่าใครชอบใครเมนเนี่ยสามารถทำได้ ไม่ ไม่มีปัญหา ตัวละครมันเนี่ยเก่ง แต่ว่า ถ้าในกรณีที่ทีมหลักอ่ะ ถ้าทีมหลักอ่ะ ผมแนะนำให้เอาฮาจิเมะแล้วก็มีเกโท มีเกโทด้วยก็ดี แล้วก็มีคินจิด้วยก็ดี คินจิก็ทำให้ทีมถึกขึ้น เกโทก็ช่วยทำตายเกิดได้ประมาณนี้ ถ้าเล่นทำนองเนี้ยน่าจะพอเล่นได้ แต่ว่า ถ้าแนะนำจริงๆอ่ะก็ข้ามไปรอตัวอื่นดีกว่า เพราะว่าตัวละครมันเก่งแค่ เอ่อ พี วี พี ประมาณนี้ เอ่อ พี วี พี พี วี อี ได้ แต่ว่าส่วนมากก็นั่นแหละ ถ้ายื้อนานก็ไม่ดี ต้องปั้นให้สุดถึงจะเก่ง ถ้าไม่สุดมันก็ไม่เก่ง ประมาณนี้ อ่ะ โอเค คลิปนี้มีเพียงประมาณนี้นะครับผม ก็ใครดูถึงตอนนี้นะ ฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยนะครับผม สามารถกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปได้ ส่วนใครว่างสามารถดูคลิปเก่าๆได้ เดี๋ยวแปะคลิปทางซ้ายเพจทางขวาแล้วกันนะครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามารับชมจนถึงตอนนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับผม